วันนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องราวที่เป็นกระแสร้อนแรงมากในโลก สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับของท่านอาจารย์ท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่ผมได้เคยเกริ่นเอาไว้แล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับ มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นหลวงพ่อแม้นเนี่ย ได้ทำตะกรุดเอาไว้ท่านได้นำตะกรุดเนี่ยชุดนี้ออกมาให้ผมเราก็รับแล้วท่านก็อธิบายว่าตะกรุดเนี้ยเก็บไว้ให้ดีนะเพราะว่าท่านเอาไว้หัวนอนเลยบอกให้เอาไปให้อาจารย์ไพศาลแสนชัยที ซึ่งแกบอกของหลวงพ่อแม้นเนี่ยเป็นพระที่ เวลาจะสร้างอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อจงจะมาเสกให้ทุกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำให้รู้คือการที่เราได้ทำบุญกับพระผู้ปฏิบัติดีเนี่ยมันสามารถที่จะยืดอายุไขยมบาลหรือยมทูตนะครับเขาไม่ได้ต้องการเงินทองเราเราไปขอชีวิตขึ้นมาเนี่ยจะขอไปเพื่ออยู่ไปเพื่ออะไร สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องราวที่เป็นกระแสร้อนแรงมากในโลก สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับของท่านอาจารย์ท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่ผมได้เคยเกริ่นเอาไว้แล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา หลวงพ่อแม้นนะครับและก็คณะลูกศิษย์วัดหน้าต่างนอกเนี่ยได้มีโอกาสไปสร้างบุญบารมีใหญ่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งใครเคยติดตามผมมานะครับในช่องทางต่างๆจะทราบว่าหลวงพ่อแม้นและผมเนี่ย ถ้าหากว่าขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่จะต้องไปสถานที่นี้นะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้อง มีสายสัมพันธ์กับหลวงพ่อแม้นมาจากอดีตหรืออย่างไรเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราจะมาอธิบายขยายความแล้วกันนะครับวันนี้จะไม่ขอพูดถึงจะขอพูดถึงว่าหลวงพ่อแม้นได้มีโอกาสได้สร้างไปสร้างบารมีนะครับคือการไปถวายผ้ากฐินสามัคคีและมีการย้ายรูปเหมือนครูบาตันนะครับอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ม่อนปู่อินนะครับอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในวันนั้นนะครับก่อนจะเดินทางไปเนี่ยจะเล่าเหตุการณ์ว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะครับมันจะมีเกิดขึ้นว่า หลวงพ่อแม้นเนี่ย ได้ทำตะกรุดเอาไว้ นะครับ เป็นดอกเล็กเนี่ยประมาณสามนิ้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดดอก นะครับ และดอกใหญ่นะครับยาวห้านิ้วเนี่ยทำไว้เจ็ดดอกหลวงพ่อแม้นเนี่ยห่วงมากทำไว้ตอนอายุ เจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีคือทำตั้งแต่ปีที่แล้วท่านจะห่วงมากเชื่อไหมครับว่าอยู่มาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นท่านเอาออกมาท่านยังไม่เคยเอาออกมาให้เห็นเลยท่านจะเสกเวลาไปไหนท่านก็จะใส่ย่ามไปด้วยและท่านก็จะเสกไปพิธีสำคัญต่างๆวัดหลวงวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกไม่ว่าจะวัดบวร นะครับวัดสุทัศน์อะไรพวกนี้ที่หลวงพ่อมีโอกาสพุทธาภิเษกท่านก็จะใส่ย่ามมาไปเสกด้วยซึ่งเรื่องนี้ผมมารู้ที่หลังนะครับเพราะว่าท่านให้ลูกศิษย์เอาใส่ย่ามไว้ผมก็ไม่เคยเห็นตัวตะกรุดนี้แหละแต่ว่ามันสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และท่านก็เสกเรื่อยมาถึงสองปีนะครับสมโภชพร้อมเหรียญเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีสร้างยาวนานมาแล้วเสกมานานเลยปรากฏว่าก่อนไปทอดกฐินสองวัน ที่เชียงใหม่ท่านได้นำตะกรุดเนี่ยชุดนี้ออกมาให้ผม นะครับดอกใหญ่หนึ่งดอกดอกเล็กให้ผม ทั้งหมดสามดอกนะครับให้ผมมาสามดอก นะปรากฏว่าเราก็รับแล้วท่านก็อธิบายว่าตะกรุดเนี้ย เก็บไว้ให้ดีนะเพราะว่าท่านเอาไว้หัวนอนเลย ตะกรุดอันอื่นเนี่ยท่านเสกเนี่ยท่านจะเอาไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาแต่ตะกรุดเนี้ยขนาดท่านเอามานอนนะครับท่านยังเอามาไว้ที่หัวนอนตัวท่านอ่ะ เอามานอนด้วยคือไว้หัวนอนเลยแล้วปรากฏว่าท่านน่ะ นอนทับตะกรุดชุดนี้ไว้ ปรากฏว่าตะกรุดเนี่ยมันดันหัวท่านออกเหมือนผลักหัวท่านเลยนะ ท่านก็เลยตกใจตื่นขึ้นมาท่านก็เลยเห็นว่าตะกรุดท่านทับตะกรุดแล้วเหมือนมือเนี่ยดัน ดันตะกรุดมีมือดันท่านท่านก็เลยมั่นใจตะกรุดชุดนี้มากท่านหวง ปรากฏว่าท่านก็คาดนะตะกรุดชุดนี้ท่านก็คาดเอวเอาไว้นะครับท่านไม่เคย ทุกรุ่นเนี่ยท่านก็มั่นใจนะแต่ปรากฏว่าท่านมั่นใจตะกรุดอันนี้มากแล้วท่านเลยหวงไม่ให้ใครก็จะมีคนที่มีพระคุณกับท่านคือหมอที่รักษา รักษาดูแลรักษาสุขภาพท่านคนหนึ่งที่ได้ไปแล้วมีมอบมาให้ผมตัวท่านเองคาดหนึ่งดอก นะครับท่านได้เล่าว่าให้ใครไปมั่ง ประมาณแนวนี้ครับแล้วท่านก็เก็บเอาไว้ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นท่านก็นำเรียกผมเข้าไปหาในกุฏิแล้วก็เอาตะกรุดสองดอกเป็นดอกใหญ่หนึ่งดอกดอกเล็กหนึ่งดอก นะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลอยู่ชุดหนึ่งบอกให้เอาไปให้อาจารย์ไพศาลแสนชัยทีซึ่งอยู่ดีๆเนี่ยหลวงพ่อแม้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหลวงพ่อให้เอาตะกรุดนะครับกับวัตถุมงคลแต่ต้องบอกก่อนครับว่า โดยส่วนตัวเนี่ย อาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยไม่ค่อยได้ชอบเอาเครื่องรางใครนะ ผมไปอยู่กับท่านเนี่ยท่านจะขอวัตถุมงคล อย่างเกจิรูปอื่นเนี่ยท่านจะขอว่าคุณจ้า รู้จักหลวงพ่อองค์นี้ไหมผมอยากได้เหรียญ บางองค์เนี่ยขอแค่รุ่นเดียวนะครับ ไม่เคยมีพระองค์ไหนที่ท่านขอมากกว่าหนึ่งรุ่นนะครับที่ท่านจะบอกว่ายกตัวอย่างถ้ามีพระองค์หนึ่งก็จะบอกเอาแค่รุ่นนี้นะรุ่นอื่นไม่เอาเอารุ่นนี้นะรุ่นอื่นไม่เอาแต่ว่ามีมีพระอยู่รูปหนึ่งนะครับที่ท่านบอกว่า เอาทุกรุ่นที่ไม่ใช่หลวงพ่อแม้นะครับมีหลวงปู่ศรีวัดสแก หลวงปู่ศรีวัดสแกเนี่ย อาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่า รุ่นไหนก็ได้คุณจ้ารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามผมก็เลยเอารุ่นที่สามไปมอบให้อาจารย์ไพศาลแสนชัยที่เป็นรูปทรงระฆังนะถ้าผมผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นนั้นรุ่นสามมอบให้ท่าน แต่ของหลวงพ่อแม้นท่านเอาทุกรุ่นเกจิรุ่นราวคราวเดียวกันหรือแก่กว่าหรือว่าเด็กกว่าท่านน่ะที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยท่านจะบอกเป็นรุ่นรุ่นรุ่นมาแต่ของหลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านบอกมาเลยสิ่งที่น่าแปลกใจตรงไหนรู้ไหมครับว่า บางรุ่นวัตถุมงคลบางรุ่นเนี่ยทางวัดสร้างน้อยมากแทบจะไม่มีการประชาสัมพันธ์ และย้อนหลังไปสิบกว่าปีที่แล้วนะอาจารย์ไพศาลแสนชัยสามารถจะพูดชื่อรุ่นถูกสามารถจะบอกถูกสามารถจะบอกนู่นนี่นั่นถูกทุกอย่างและบอกให้ผมเนี่ยนำขึ้นไปให้หน่อยได้ไหมมีไหมคุณจ้าเราถ้าหากรุ่นไหนที่ผมเก็บรักษาเอาไว้ผมก็จะไปมอบให้แกหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นและแกก็จะขอเกศาหลวงพ่อแม้น และแกก็จะเอาเกศาไปใส่วัตถุมงคลหลวงพ่อแม้นแล้วก็ไปเลี่ยมสไตล์การเลี่ยมของอาจารย์ไพศาลแสนชัยผมว่าไม่น่าจะมีใครในประเทศไทยไปขอดูที่ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้เวลาท่านเลี่ยมพระท่านจะเอาเจาะรูไว้ครับที่ที่เหรียญทุกเหรียญ ผมถามว่าทำไมอาจารย์ต้องเจาะรูบอกกลัวพระหายใจไม่ออกไปถามท่านได้นะครับ แกจะเจาะรูไว้ตรงจมูกทุกองค์ครับแกจะมีไม่ว่าจะเป็นเหรียญรูปหล่ออะไรจะต้องเจาะรูไว้ นะก็ปรากฏว่าแกไม่เคยพูดถึงเครื่องรางของขลังอันอื่นเช่นตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยแกไม่เคยพูดนะขออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาลิงหนุมานอะไรผมก็โดยส่วนตัวนะที่ผมเจอแกก็ไม่เคยแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆให้เอาหลวงพ่อแม้นให้เอาตะกรุดไปให้อาจารย์ไพศาลแสนชัยกับเหรียญ เราก็วันที่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับคือสิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเราได้เดินทางขึ้นไปผมก็ได้เดินทางเข้าไปที่บ้านท่านประมาณทุ่มหนึ่งผมเข้าไปตอนนั้นก็ยังมีศรัทธาญาติธรรมเข้าไปหาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยเยอะมากท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยเห็นผม เห็นผมก็เรียกผมเข้าไปว่าคุณจ้ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีการสนทนาซึ่งตอนนั้นก็มีคนมานั่งอยู่ข้างหน้าท่านเยอะ เหลืออีกประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดสิบคน นั่งอยู่หน้าใต้ถุนบ้านท่านอะ สักพักผมก็เลยบอกว่าพอดีมาทอดกฐินกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อฝากของมาให้เขาบอกโอ้ให้ผมมาไปเอามาเลยผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้มั้งอาจารย์เกรงใจชาวบ้านเขาอาจารย์บอกไม่ได้ต้องเอามาเลยของหลวงพ่อแม้นต้องเอามาเลยซึ่งตอนนั้นก็ถ้าใครอยู่ก็จะรู้ว่า อาจารย์ไพศาลพูดอย่างนั้น ก็จะมีภาพยืนยันอยู่นะครับเสร็จปั๊บก็เอามาก็มีตะกรุดมีเหรียญแกก็นั่งดู เหรียญรุ่นปัจจุบันนะครับแกก็นั่งดูแล้วแกก็สนทนานู่นนี่นั่นแกก็ชอบนะครับแกก็ เดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยม ก็หลังจากนั้นผมก็รีบขอลากลับไปเพราะว่าเกรงใจคนที่มารอคนมารอเยอะมากก็เกรงใจก็ขอตัวแกออกมา ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหลวงพ่อแม้นก่อนที่จะทอดกฐินไม่รู้ท่านนึกยังไงท่านบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปบ้านอาจารย์ไพศาลแสนชัยสักหน่อย ผมก็แปลกใจว่า ท่านจะเข้าไปทำไมโดยปกติเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย จะไม่ค่อยแวะไปบ้านใครเท่าที่ควรนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยท่านจะเกรงใจว่าถ้าหากไปบ้านเขาเนี่ยเขาจะต้องมาต้อนรับเราจะต้องเขาอาจจะไม่สะดวกไม่อะไรอย่างเนี้ยแต่แปลกหลวงพ่อแม้นก็ให้ไปซื้อกระเช้านะครับเอาไปเยี่ยม ไปเยี่ยมอาจารย์ไพศาลแสนชัยแล้วก็เอาปัจจัยเนี่ยให้อาจารย์ไพศาลแสนชัย ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่คนไปขอนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยจะไม่ไม่รับเงิน นะครับจะไม่รับเงินท่านไม่ใช่เป็นคนที่อะไรนะ เป็นพวกเหมือนหมอดูทั่วไปไม่มีค่าครูไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าหากใครที่อยากจะช่วยเหลือ หรืออยากจะไอ้นี่ขึ้นมานะครับถ้าสิ่งใดนะครับคนเข้าไปเนี่ย ที่อันนี้เราขอนอกเรื่องนิดนึงคือที่ที่ผมเข้าไปแล้วเห็นคือบางทีห้องน้ำเนี่ยคนมันเข้าไปเยอะแล้วมันพัง เราเห็นอะไรที่มันซ่อมแซมได้ก็ไปช่วยกันซ่อมแซมหน่อยขยะเนี่ยครับที่เข้าไปนะครับ คุณหาถังขยะไปก็ได้แล้วเอาขยะออกไปทิ้งเพราะบางคนเข้าไปด้วยความมักง่ายนะครับเอาขยะไปทิ้งไว้ในบ้านท่านนะครับท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรบางทีน้ำก็ใช้น้ำของท่านนะครับทุกอย่างไฟอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าเราไปเสร็จแล้วเราก็ออกไปแต่ค่าไฟอาจารย์จ่าย จริงไหมครับค่าน้ำอาจารย์จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งใดที่ไปแบ่งเบาท่านได้ก็ไปนะครับท่านไม่ท่านไม่รับเงินนะหรือว่าท่านไปทำบุญที่ไหนก็ไปทำบุญตามตามกับท่านนะครับปรากฏว่าหลวงพ่อก็ ให้ไปซื้อของแล้วก็ไปเยี่ยมผมก็เลยเดินทางไปที่บ้านกันก่อน เพื่อจะไปรอเพราะว่าคนมันจะเต็มมาก หาที่จอดรถจะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่ารถหลวงพ่อเนี่ยเขาให้เข้ามาข้างในเลยแต่รถมันติดผมก็เลยได้เข้าไปแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์ท่านพักทานข้าวอยู่ทานข้าวกลางวันผมก็บอกว่าอาจารย์เดี๋ยวหลวงพ่อแม้นจะเข้ามาแล้วจะเข้ามาเยี่ยมอาจารย์ท่านดีใจมากเหมือนแกจะเตรียมตัวเตรียมใจอะไรไว้แล้วแกก็ไปเอาเหรียญ นะครับเหรียญหลวงพ่อแม้นแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อแม้น แล้วก็มีเหล็กจานด้วยนะผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าบ้านอาจารย์ไพศาลมีเหล็กจานนะครับเหล็กจานอย่างดีเลยมีด้ามมีอะไรสวยงามก่อนที่แกจะลงมาหาหลวงพ่อแม้นพอหลวงพ่อแม้นไปเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศที่ว่า ท่าน เจ้าสัวเจ้าของ ซี พี เนี่ยได้สร้างไว้ให้ ก็ให้หลวงพ่อแม้นเข้าไปรอ ปรากฏว่าท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยลงมาจากบ้าน พอลงมาถึงใต้ถุนบ้านก่อนที่จะมาหาหลวงพ่อแม้นได้ ไปนั่งใต้ถุนบ้านนะครับ และหยิบไมค์ขึ้นมาประกาศ นะ ประกาศบอกบุญสรรเสริญนะครับตามที่หลายๆท่านอาจจะเคย ผ่านหน้าผ่านตาในโลกโซเชียลไปนะครับว่าท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยพูดถึงหลวงพ่อแม้นอย่างไรมันแค่เป็นคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่ถ่ายมาได้แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้น คือท่านก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อแม้นเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือท่านหนึ่งเป็นพระดีนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะได้สัมภาษณ์ท่าน มากกว่านี้นะอันนี้ก็คือเล่าบางช่วงบางตอนมาก่อนละกันก็ปรากฏว่า ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็ประกาศนะครับประกาศแล้วก็บอกบุญ นะครับมาบอกบุญเสร็จก็ท่านก็เข้ามาในคุยสนทนากับหลวงพ่อ สนทนากันไปสนทนากันมาหลวงพ่อก็ และแกก็เลยขอเมตตาหลวงพ่อให้จาน จานเหรียญจานตะกรุดนะครับจานตะกรุดบอกว่าผมจะเอาไปพกติดตัวโดยปกติท่านจะไม่พกตะกรุดไง หมายถึงตัวอาจารย์ไพศาลแสนชัยท่านจะแขวนพระกิ่งเจริญลาภพระกิ่งเจริญลาภเนี่ยอาจารย์ไพศาลแสนชัยแขวนนะครับแกจะแขวนพระกิ่งน่าจะมีสององค์มีของหลวงพ่อชุนวังตะกูกับเหรียญพระกิ่งพุทธสโลเลยหรือว่ากิ่งเจริญลาภหลวงพ่อแม้น ที่แกแขวนซึ่งแกบอกว่า พลังงานเนี่ยเป็นรองแค่พระรอดลำพูนหรือพระรอดมหาวันเท่านั้นนะครับพระเก่งของหลวงพ่อแม้นเนี่ยแล้วก็จานจานเสร็จแกก็ให้หลวงพ่อเป่าให้ทำทุกอย่างนะครับซึ่งภาพพอภาพนี้มันแพร่หลายออกไปในคนให้ความสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อแม้นกันมากว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่ว่าอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยให้ความการันตีนะครับการันตีมีคนชอบถามผมมากเลยครับว่าอาจารย์ไพศาลแสนชัยพูดอะไรบ้างพูดอะไรบ้างเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะไปสัมภาษณ์เลยว่า แต่ละรุ่นมีอะไรบ้างซึ่งบางครั้งเนี่ยท่านนิมิตและท่านพูดไปแล้วเนี่ย มันจะท่านจะจำไม่ได้แล้วเหมือนเป็นอะไรคำพูดของอะไรสวรรค์เนี่ย ถ้าเปิดเผยไปแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยจดและจำมันไว้เองซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยท่านบอกมาหมดแล้วแต่มีอยู่หนึ่งรุ่นที่ยังไม่พูดเป็นทางการกับผมก็คือรุ่นชนะจนแต่สิ่งที่ทำให้เห็นคือว่า ท่านให้หลวงพ่อเนี่ยจาน แล้วท่านก็ไปใส่ใส่เกศาหลวงพ่อแม้นแล้วก็ไปเลี่ยมเตรียมที่จะบูชานะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมจะขึ้นไปแล้วจะไปขอนิมิตของวัดหน้าต่างนอกแล้วก็นิมิตของเหรียญชนะจนหลายๆท่านเนี่ยสอบถามมากเลยว่า แกพูดถึงรุ่นอะไร นะครับรุ่นหนึ่งที่ที่แกพูดเลยครับที่เราพอจะจำได้เลยนะ ก็มีรุ่นแรกครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแม้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับเหรียญสำริดผล นะปีห้าเจ็ดเหรียญยกรูปหล่อยกฐานะนะครับเหรียญหล่อดวงพระเกศพระกิ่งเจริญลาภท้าวเวสสุวรรณรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับแล้วก็เหรียญเมตตาเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปี มหาเศรษฐีกันภัยอะไรพวกนี้คือแกมีทุกรุ่นเลยแกเอาทุกรุ่นนะครับของหลวงพ่อแม้นนะครับแต่บางรุ่นทางวัดไม่มีและตัวผมก็ไม่มีก็ไม่สามารถจะให้แกได้ทุกรุ่นนะครับซึ่งแกบอกของหลวงพ่อแม้นเนี่ยเป็นพระที่ เวลาจะสร้างอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อจงจะมาเสกให้ทุกครั้ง นะครับผมก็บอกถามว่า รุ่นนี้ดียังไงอาจารย์แกก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกหลวงพ่อแม้นองค์เดียวเนี่ยก็ดีแล้วนะครับซึ่ง ในวันนั้นนะครับการสนทนาเนี่ย ก็มีอยู่หลายหลายหลายช่วงหลายตอน นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำเราทำให้รู้คือการที่เราได้ทำบุญกับพระผู้ปฏิบัติดีเนี่ย มันสามารถที่จะยืดอายุไข นะครับหลายๆท่านไปหาไปหาท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยหวังหวังว่าอยากจะมีชีวิตรอดจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้อันนี้ไปอันนี้เป็นทริคหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วคือการที่คุณอยากจะมีชีวิตที่รอดขึ้นมาเนี่ย จงจำมาไว้ว่า ยมบาลหรือยมทูตนะครับเขาไม่ได้ต้องการเงินทองเรา เราไปขอชีวิตขึ้นมาเนี่ย จะขอไปเพื่ออยู่ไปเพื่ออะไร ท่านพูดกับผมว่า หลวงพ่อเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณนี้นะ ซึ่ง ในเหตุการณ์วันนั้นผมก็รู้สึก อึ้งนะครับว่าแกพูดมาขนาดนี้ซึ่งทุกคนจะรู้ว่าถ้าหากแกพูดอะไรเนี่ยมันจะเป็นจริงแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆหลวงพ่อแม้นเป็นผู้มีพระคุณกับผมเนี่ยต่อให้ผมสามารถจะยืดเวลาได้หนึ่งวันเราก็จะต้องทำหรือแม้จะหนึ่งชั่วโมงเราก็จะต้องทำให้มันให้มันดีที่สุดปรากฏว่าพอหลวงพ่อหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นแล้ว เราคิดว่าหลวงพ่อเป็นโรคโพล่มไทรตอนนี้หลวงพ่อท่านยังอยู่ก็เลยพยายามที่ว่าร่วมสร้างบารมีกับหลวงพ่อเรื่อยๆหมั่นทำบุญกับหลวงพ่อหมั่นทำบุญไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเรื่อยๆทุกปีก็จะสังเกตได้หลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงพยาบาลโรงเรียนต่างๆสาธารณประโยชน์ต่างๆหลวงพ่อจะไปสร้างบารมีประจำ